ว่ากันว่ามันกินได้ครับ
กินได้จริงเหรอ
มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
ดูแพงนะฮะเนี่ย
หมายถึงว่าทรายแมวเหรอ
หมายถึงเพชรเนี่ย รสเหมือนที่โรยหน้าไอศครีมไอติม
แอลมอนด์
พวกแอลมอนด์ เฮ้ย คุณกินน้อยไป อย่ามาปลอม คุณต้องเอาหัวขวนออกจากการเป็น
ธุรกิจที่ SME Secret จะพาไปจับเคล็ดรวยในวันนี้ นั่นก็คือทรายแมวกินได้เจ้าแรกของโลก ธุรกิจทรายแมวจากมันสำปะหลังที่ Hide&Seek Cat Litter รับรองว่าเป็นมิตรต่อแมวผู้กลบและทาสผู้เก็บอย่างแน่นอน
ผลิตภัณฑ์ทรายแมวจากมันสำปะหลังไทยแบรนด์ Hide&Seek ทรายแมวกินได้เจ้าแรกและเจ้าเดียวของโลก ผมเป็นนักวิจัยนะก็เลยรวมกับเพื่อน 3 คนนะครับในการทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ทรายแมวจากมันสำปะหลังครับเราใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงลึกเนี่ยมาใช้ในการแปรรูปวัตถุดิบที่ดูเหมือนธรรมดาอย่างมันสำปะหลังให้มาเป็นทรายแมว สามารถปรับเปลี่ยนโมเลกุลของแป้งมันสำปะหลังให้โดนน้ำเย็นแล้วสามารถจับตัวเป็นก้อนธุรกิจเดือนแรกก็ประสบปัญหาเงินทุนที่ไม่เพียงพอยอดขายในเดือนแรกก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็หลักหมื่นครับแต่ปีนี้นะครับเราก็มีเป้าหมายที่ยอดขาย 20 ล้านบาทครับเราก็มีหลายรูปแบบให้ผู้บริโภคได้เลือกครับก็คือเติมกลิ่นต่างๆเพื่อให้ทาสแมวผู้จ่ายตังค์ได้รับอรรถรสในการใช้งานก็มีกลิ่นเฟรชเบอร์รี่กลิ่นมะลิกลิ่นวานิลานะครับก็ทำให้ทาสมีความสุขในการจ่ายตังค์ให้เจ้านายใช้มากขึ้นครับ
โอ้โหทรายแมวอะไรกันเนี่ยถึงทำยอดขายได้ถึงปีละ 20 ล้านบาท มีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่ในธุรกิจทรายแมวนี้กันแน่
ทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จและทุกความสำเร็จย่อมมี secret เป็นของตัวเองครับนี่คือ SME Secret จับเคล็ดรวย และแน่นอนครับวันนี้เรามีทีมสายลับจับเคล็ดครับทั้ง 3 ท่านนะครับวันนี้จะต้องมาจับเคล็ดรวยเจ้าของทรายแมวกินได้เจ้าแรกของโลกครับผมต้อนรับคุณตาย Hide&Seek
คิดอยู่นอกกรอบวันนี้โดดเดี่ยววันหน้าอาจจะโดดเด่น
ถามกลับไปที่ 3 ท่านก่อน มีประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องแมวหรือว่าเลี้ยงสัตว์อื่นๆบ้างไหมฮะ
มีค่ะพี่เป็นทาสหมาอยู่ตอนนี้
เป็นทาสหมาอยู่ของที่ใช้เกี่ยวกับหมาวุ่นวายไหม
โอ้เยอะมาก
พี่ท็อปกับพี่เปิ้ลนะฮะ
ดูแล้วนะฮะคล้ายๆคอนเซปต์เหมือนกัน
ครับ
วันนี้ดูจะโดดเดี่ยว
ผมเนี่ยครับ
แต่วันหน้าพี่มั่นใจว่าเราจะโดเด
นี้ก็โดเดได้ครับพี่ครับ
ผมเห็นคุณโสดมานานแล้วฮะโอ้โหน่าจะเปี่ยวเปล่าโดเดเลยนะฮะ
ครับผม ปกติ ช่วงนี้เป็นทาสครับทาสครอบครัวฮะ
เป็นทาสใคร ไม่เหมือนผมทรมานมากเลย
ยังไงครับ
ทำไมฮะ
ทุกวันนี้เป็นทาสเมียสิฮะ
พี่เปิ้ล
เป็นทาสเมียครับทำ
กับทาสลูก
กระดุกดิกอะไรไม่ได้เลย
เห็นการเติบโตแล้วไม่ธรรมดาใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะจนมีเป้าหมายได้หลายสิบล้านต่อปี
โอ้โหเดี๋ยวขาย
เก่ง
ไอ้ทรายใส่แมวเนี่ยนะ
ทรายแมวเนี่ยนะเป็นนวัตกรรมคนไทยเนี่ยฮะ
อ่า
เป็น 10 ล้านต่อปีเลยเหรอเอามันสำปะหลังมาทำทราย
แล้ว ถูกต้องครับเจ้าแรกของโลก
เจ้าแรกของโลก
ถูกต้องครับพี่เปิ้ล
ปกติมันสำปะหลังไว้ทำปุ๋ยนะคะแล้วก็แบบไม่ค่อยมีราคา
แต่อันนี้คือมีราคานะฮะ
นี่กลายเป็น value add ให้มันสำปะหลัง
เดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันจับดีกว่าว่าเคล็ดไหนคือเคล็ดแห่งความสำเร็จของเขาที่เป็นของจริงและเคล็ดไหนที่เป็นเคล็ดหลอกและถ้าพร้อมแล้วครับได้เวลาจับเคล็ดรวย
ถึงเวลาที่ทีมสายลับจับเคล็ด SME Secret จะต้องมาจับเคล็ดรวยกันแล้วล่ะค่ะ ว่า 3 เคล็ดรวยของ Hide and Seek Cat Litter คือข้อใดบ้าง
ข้อ 1 ครับ Product Innovation เจ้าเดียวในโลก ข้อ 2 ครับ ตลาด Blue Ocean ใน Pet Market ครับ ข้อ 3 ครับ เปลี่ยนคู่แข่งให้เป็นคู่ค้า ข้อ 4 ครับ ตลาดแบบ White Ocean และข้อ 5 ครับ ควบคุมต้นทุนผลิตได้ดี Margin สูง และถ้าพร้อมแล้วครับ เริ่มจับเคล็ดรวยได้เลยครับ
เริ่มมาจากตรงไหนก่อนคะสตาร์ทธุรกิจเนี่ย
ผมเป็นทาสแมว
อ๋อ
ครับ มุ้งมิ้งครับ
เออมุ้งมิ้งนะเนี่ย
ใช่ครับผมเลี้ยงแมวแล้วครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทรายแมวมาแล้ววันหนึ่งเนี่ยพบว่า เกือบ 100% นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
อืม
ลองคิดดูว่าทำไมเรามีวัตถุดิบทางการเกษตรตั้งเยอะเอามาทำเป็นทรายแมวไม่ได้
ทำไมเราต้องไปไม่ใช้ทรายจริงๆอ่ะ
ทำไมแมวถึงต้องไปฉี่
ทำไมแมวใช้ใช่ไหม
ต้องไปที่บนทรายไม่เข้าใจอ่ะ
บนซ้ายทำไมแมวต้อง
เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของแมวครับใน DNA ของเขาเลยเขาไม่ต้องการให้ศัตรูตามเจอ
เอา
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเจออะไรที่มันเหมือนทรายเนี่ยเขาจะขุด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 แล้วก็ขับถ่ายแล้วก็ดมดมแล้วก็กลบเพื่อไม่ให้ศัตรูตามเขาเจอ
ชอบเลี้ยงแมวถูกไหมฮะสมมุติว่ามีเมียแล้ว
สมมติไปแล้ว
ครับ
ระหว่างแมวกับเมีย
มอม้าเหมือนกัน
คุณ รักใครมากกว่ากัน
เขาให้มาจับเคสคนนี้เขาไม่ได้ให้มาจับเมีย
เดี๋ยวดิ สิ่งที่เขารักมากๆคือแมว
ครับ
คุณต้องเข้าใจเมียก่อน
เออ
พี่เปิ้ลครับพี่เปิ้ลแต่งงานมากี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ตอนนี้พี่เปิ้ลเข้าใจเมียมากแค่ไหนครับ
โอ้โห ลึกซึ้งคือผมก็บอกนี้ถ้าคุณเข้าใจแมวขนาดนี้แล้วคุณทำธุรกิจได้20
จริงเหรอครับพี่คือ
กว่าล้านเนี่ยต่อปีเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเมียด้วยเนี่ยมันจะไปถึงพันล้านเลยนะ
โอ้โห
พี่เปิ้ลกำลังจะหมดเวลาจะฝากว่า
จะฝากว่า คุณถามว่าอะไรวะ แมวกับเมีย อันไหนรักมากกว่ากัน ตอบดีๆนะ
คุณตอบดีๆนะครับ
แน่นอนครับก็ ต้อง เมียมาก่อนแน่นอน
ธุรกิจคุณจะไปถึงพันล้าน
โอเค หมดเวลานะครับผมนะ
เลิกครับพี่ผมว่าข้อมูลที่ได้ดีที่สุดเนี่ย
อันนี้เรื่องจริง
พี่แอน
คำถามแรก
มันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรที่แบบว่าจะมาใช้ตอบอะไรเลย
เราสองคนเนี่ยรับรอง
พี่แอนครับคิดว่าใน5ข้อนี้ข้อไหนคือเคล็ดจริงของ Hide and Seek Cat Litter ครับ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็น ข้อหนึ่งเพราะว่าไม่เคยได้ยินที่ไหนว่าจะใช้ทรายแมวจากมันสำปะหลัง
เป็นเคล็ดจริงหรือไม่จริงฮะ
เป็นเคล็ดจริงครับ
ว้าว ทำไมต้องเป็น Product Innovation เจ้าเดียวในโลก
ครับก็ Product Innovation นะครับผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมนะครับเราก็ใช้องค์ความรู้เชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมา แปรรูปมันสำปะหลังที่เป็นสิ่งธรรมดาเนี่ย ให้มีมูลค่าสูงขึ้น
มาถึงพี่ท็อปหรือพี่เปิ้ลดีฮะพี่ท็อปพี่เปิ้ลดีฮะ
ตลาดแบบ White Ocean
อ๋อ White Ocean
มันยังไม่มีใครทำแล้วก็คู่แข่งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยดีกว่าพอคุณทำไปสักพักหนึ่งนะรับรองคนแม่งก๊อปปี้ตามเต็มเลยอ่ะ
จะดึงคุณไปสู่
สักพักเนี่ยนะมันสำปะหลังนี่หมดประเทศเลยนะแล้วกลายเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้มาแข่งกับคุณ
ตลาดแบบ White Ocean เป็นเคล็ดจริงหรือ ไม่จริงครับ
ยังไม่จริงครับ
ยังไม่จริงครับผม
เห็นไหม
พี่อธิบายโคตรยาวเลยเมื่อกี้เนี้ยผมเคิร์มตามเลยนะ
ใช่
เชื่อเลยเมื่อกี้นี้
โอ้ยแล้วคนดูทั้งประเทศด้วยรายการนี้เสียหมาไปเลย
ท่านใดที่ดูถึงจุดนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาตอกย้ำพี่เปิ้ลได้นะครับสมถุยพี่เปิ้ลได้เต็มที่เลยนะฮะยังไงเหลือทางเลือกที่ถูกต้องอีกตั้ง2ข้อครับ
ควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีครับ
ก็ถามเขาดีกว่าว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะเป็นเคล็ดจริงหรือ ไม่จริง
เป็นเคล็ดจริงครับ
ว้าว
มันสำปะหลังในประเทศไทยนี่มีเยอะมากแล้วก็แน่นอนพอมันเยอะมากต้นทุนมันถูก
เมื่อกี้พี่แอนก็บอกแล้วว่าปกติเอาไปทำเป็น
ปุ๋ย
ซึ่งมูลค่ามันไม่ได้แต่อันนี้นี่กลายเป็นว่า เขาสามารถที่จะไปต่อรองขอซื้อมาได้เลยเพราะว่าเขามาทำให้มันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นอธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะ
มันสำปะหลังเข้ามา100กิโลผลิตเป็นทรายแมวก็ต้องเกือบ100กิโลอ่ะสัก95กิโลผมมองหา เขาเรียกแกลบที่มันห่างครับจากต้นทุนวัตถุดิบที่มันราคาถูกๆแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงเนี่ยอย่างน้อยสัก10เท่าอย่างน้อยเราก็โอเคมันต้องเสียค่าการตลาดค่าการขายอย่างน้อยเราก็น่าจะพอเหลือกำไร
นะครับ Hide&Seek เป็นตัวอย่างหนึ่งที่กำลังเดินทางสู่ความสำเร็จที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผมนะฮะอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อจริง คือข้อไหนฮะ
ข้อที่ 2 ครับ Blue Ocean
ข้อที่ 2 Blue Ocean ใน
ครับ
Pet Market ยังไปไม่ถึงไว้อธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
ตลาดทรายแมวเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อยู่ในท้องตลาดเยอะไปหมดนะฮะนำเข้าจากต่างประเทศ เราก็เลยมองหามุมที่ผลิตภัณฑ์ใน Red Ocean ยังให้ผู้บริโภคไม่ได้ก็คือทรายแมวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพแมวและคน
เอาละครับ และนี่คือหน้าตาของ Hide and Seek Cat Litter นั่นเองนะฮะ นี่ อันนี้คือถ้าแกะถุงออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ เม็ดทรายอย่างนี้เลย
แต่ก่อนจะกินได้ผมให้เขาสาธิตดูก่อนไหม คุณไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยคุณไปบอกว่ามันปลอดภัยมากครับ กินได้ แล้วคุณจะต้องอธิบายเขายังไงอ่ะ
แน่นอนครับ เราต้องกินด้วยกันหรือเปล่าครับ อันนี้
เป็นไงครับพี่แจ๊ค
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ
หอมมากกลิ่นดีแบบ
คุณกินแค่นั้น แล้วคุณก็พูดไปเพื่อที่จะออกทีวีแล้วก็หลอกลวงประชาชนไปเรื่อย แล้วทำเป็น feel
แล้วทำยังไงเขาถึงจะเชื่อครับพี่เปิ้ลครับทำยังไงเขาถึงจะเชื่อครับ
ไม่ได้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
เหนียวคอไหมฮะ <laughs> กินขนาดนั้น
โอ้ยเอาพี่เปิ้ลครับ
อร่อย
น้ำ
ขอน้ำหน่อยครับ
รสเหมือนที่โรยโรยหน้าไอศครีมไอติม
แอลมอนด์พวก
แอลมอนด์ เฮ้ย คุณกินน้อยไป อย่ามาปลอม คุณต้องเอาหัวขวนออกจากการเป็น
น้ำไหม
แต่จริงๆมันกินได้อย่างนั้นจริงๆมาฮะ
กินได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้กินนะครับ อันนี้คือแสดงให้เห็นว่ามันปลอดภัยเฉยๆครับว่าแมวกินเข้าไปไม่เป็นไร
แต่เมื่อกี้เนี่ยถูกไป 3 ข้อแล้ว มันมีข้อที่ติดอยู่ 2 ข้อ อีก 2 ข้อเมื่อกี้นะครับที่ไม่มีคนทายนะครับ 2 ข้อนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับธุรกิจที่อยากจะหาเคล็ดลับสู่ความรวยได้ ข้อ 3 ครับ เปลี่ยนคู่แข่งให้เป็นคู่ค้า
เราก็มีบ้างที่มีคู่แข่งมามีแบรนด์ของเขาเองนะครับ ที่เขาสั่งทรายเต้าหู้มาขายจากจีนเนี่ยครับเขาก็มาติดต่อเราเฮ้ยผลิตให้เขาได้ไหมภายใต้แบรนด์เขา
อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ติดไว้คือเรื่องของ ตลาดแบบ White Ocean
Blue Ocean กับ White Ocean เนี่ยมันสามารถ merge กันได้ แล้วมันก็ไปด้วยกันได้ แล้วก็คุณจะอยู่อย่างยั่งยืนกว่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ ทางคุณต่ายเนี่ยก็เหมาะอยู่แล้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น pet friendly เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รับประทานได้ ซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งที่ส่งเสริมพื้นฐานของการพัฒนา SME แห่งชาตินะคะ โดยที่อันเนี้ยจัดเป็นข้อหนึ่งที่เป็น เรื่องของการ ได้ผู้ประกอบการที่เป็น SME แบบอัจฉริยะค่ะ ขอให้กิจการร่ำรวยต่อไปอย่างยั่งยืนนะคะ
โอเคครั บนะงั้นฝากร้านหน่อยดีกว่าครับผม
ผลิตภัณฑ์ทรายแมว Hide&Seek Cat Litter ของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ผ่านทาง Channel Facebook Hide&Seek Cat Litter และ Line Official ของเรานะครับ @hideandseek นะครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะรู้เครื่องไม้เครื่องมือของสสว ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect ไปใช้กันดูได้ครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook Osmep สสว หรือเว็บไซต์คลิกที่ www.sme.go.th ส่วนถ้าคุณอยากได้โค้ชอยากได้คำปรึกษาดีๆของสสว ง่ายๆครับ กดที่หมายเลข 1301 คุยกับ call center ของสสว ได้เลยครับ ขอบคุณด้วยครับสำหรับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ครับ และนี่เลยครับก็คือ SME Secret จับเคล็ดรวยของเราในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
Hide and Seek เนี่ย ของเขาดีจริง แต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก มากนักในตลาดวงการทาสแมวทาสหมาอะไรก็แล้วแต่ สินค้าของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มเฉพาะเป็น niche market ถ้ามาเข้าร่วมกับทางสสวนะคะเพื่อให้การส่งเสริมในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่าช่องทางการ PR ในสินค้านะคะหรือ e-commerce เราก็มีให้ครบถ้วนเลยนะคะ ง่ายๆก็คือโหลดเข้าไปในแอปพลิเคชัน SME Connect นะคะ หรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะก็คือ @ นะคะแล้วก็ SME Connect ง่ายมากค่ะ เข้าไปลงทะเบียนใน One ID เราจะได้สิทธิประโยชน์หรือความรู้ต่างๆ และสิทธิประโยชน์ที่สสวให้เนี่ยมีทั้งเงินอุดหนุนนะคะช่องทางการ จัดจำหน่าย แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ ที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ และพัฒนาธุรกิจของ SME ให้ก้าวต่อไปเติบโตต่อไปค่ะ ข้อหนึ่งเพราะว่าไม่เคยได้ยินที่ไหนว่าจะใช้ทรายแมวจากมันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง เป็นเคล็ดจริงครับ เราก็ใช้องค์ความรู้เชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาแปรรูปมันสำปะหลังที่เป็นสิ่งธรรมดาเนี่ย ให้มีมูลค่าสูงขึ้น
เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ SME Connect และ SME One ID นะคะ สสว มีข้อมูลดีๆ เพื่อ SME ยังมีอีกเพียบค่ะ